มาทุกคนตอนนี้ผม ก็เริ่มขุดหิน ไม่มีฐานเลยเหรอ
เราไปปิดแอร์ไว้
แต่ยังไม่เย็น โหพี่เอ็กแข็งแรงมาก อันนี้คือเซิร์ฟที่เพิ่งสร้างมา ไม่นานเลย วันนี้วันฮาโลวีน จะไปขอขนมข้างนอกแต่กลัวผี อุ๊ยตกใจ โอ้ได้บ้านละ อยู่ดีๆก็ได้บ้าน มา ครับ เราจะใช้อันนี้ไปอีกนานเลย คือตอนนี้ผมโคตรแหลกเลยอะ ไป ต้องการแกะสีขาว วิ่งติดตลอด ไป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  เอ้ย เอ้ยเอ้ย โหยแกะสูญพันธุ์และ โอ้ยแกะสูญพันธุ์ โหแกะสีขาวสูญพันธุ์ อย่าไปคิดแบบนั้นสิ ไม่ไหวแล้ว ไพเตียไม่รู้จักไพตีเลย ไพเตีย ไพตีไม่มีไพตีลูกแกะทางนั้น ไปไปไป เดี๋ยว หมูหมูหมู หิวหิว หิว หิว แกงาด ไงไง ฮะขนาดวิ่งแล้วเอาอาหาร มันเป็นซอมบี้ มาเป็นซอมบี้กัน ซอมบี้เออ โอเค ถ้ามันตัวนี้ได้ไงอ่ะ หมู ว่า ไม่เจอแกะเลยอ่ะทุกคน โอเคเจอสิ่งนี้ เบอร์รี่ เออโอ๊ย เก็บ โอ๊ย เก็บให้หมดอ่ะ เพราะมันคืออาหารชั้นยอด โอ๊ย เฮ้ย มันพอปลอดภัยไหม ทุกคนได้ยินใช่ไหม เฮ้ยทำไมเสียงถ้ำมันยาวจังอะ เฮ้ยโคตรยาวเสียงถ้ำแบบนี้ชอบ เสียวตายอะ คง20 20 ไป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  อุ้ย โอ้ แล้วมาเจอตอนนี้ เฮ้ย อีแม่ ไม่ดีไม่ดีไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วไม่กลัว สอง ไม่เจอแกะเลยอ่ะ จริงๆก็เจอไปแล้วแต่อยากได้แกะสีปกติ เฮ้ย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  นะ เจอโซนหิมะ โซนหิมะมันจะปลอดภัยไหม น่าจะอันตรายกว่าเดิม ทำรองเท้าก่อนเผลอไปเจอนี้ เผลอไปเจอ หิมะที่เราจะต้องร่วงลงไปก็จะรอด เฮ้ยเจอกระตุย โอ้โหมืดแล้ว โอเค ยังไม่ได้เตียงเลย งั้นก็ เดี๋ยวขอจบคลิปเท่านี้นะครับ บ๊ายบายใช้ท่าได้ใช้ท่าได้ ใช้ท่าทั้งสี่อะไร เงี้ยว เก็บ สู้ พอ นั่งลง ขอจบด้วย ขอจบด้วย <laughs> เฮ้ย ใช่ไม่ใช่ Q and ว่าไม่ได้ ไปจบคลิป บ๊ายบาย